สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนกรกฎาคม 2565 ของชาวราศีมังกรแล้วก็ลัคนามังกรนะคะ มาดูกันนะว่าชีวิตของคุณแต่ละด้านในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะ Seven ขออภัยค่ะ Ten of Wands นะคะ อาจารย์มองว่าชาวราศีมังกรช่วงเดือนนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างหนักของคุณเหมือนกันนะกรกฎาคม ภาระงานอะไรต่างๆก็หนักภาระส่วนตัวก็ค่อนข้างเยอะนะ แถมคุณเป็นพวกประเภทที่แบบหวงงานหวงหน้าที่ด้วยอ่ะคือเห็นใครลำบากไม่ได้อะไรไม่ได้ คุณจะต้องปรีเข้าไปอุ้มเขาไว้ตลอดเวลานะคะ มันทำให้ทั้งงานตัวเองงานชาวบ้านงานคนอื่นเนี่ย มันแทบจะโถมทับตัวคุณจนแทบไม่มีเวลาเป็นของส่วนตัวแล้วนะคะ ระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายเอาไว้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะไพ่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะ คุณได้ไพ่ The Stars นะคะ นี่อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งก็ได้ที่ทำให้คุณแบบ work hard ทำงานหนักมากในช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่าเหมือนกำลังจะมีข่าวดีด้านการเงินเข้ามานะคะ แล้วคุณมองว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสช่องทางทางการเงินที่ของคุณที่มันดีมากๆ คุณก็เลยแบบทีนี้พอมีอะไรให้ทำเนี่ยคุณขยันทำมันทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ แล้วมองว่าการเงินช่วงนี้เนี่ยก็น่าจะกำลังกระเตื้องขึ้นแล้วด้วยนะคะ อาจจะมีติดติดขัดขัดบ้าง แต่มองว่ากรกฎาสิงหาเป็นต้นไปแล้วอ่ะก็น่าจะมีวี่แววที่ดีขึ้นนะคะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิง สาย entertain ทั้งหลายยูทูบเบอร์หรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะนะหรืออาจจะเป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นนักดนตรีเหล่านี้เนี่ยเงินทองกำลังมาและมาพร้อมกับชื่อเสียงที่มากขึ้นด้วยนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสหัชชะนะคะ Three of Cups นะคะอาจารย์มองว่า เพื่อนฝูงคนรอบข้างให้ความสนใจให้ความช่วยเหลือกันได้ดีนะคะ ถ้ามีอะไรที่ไม่ค่อยสบายใจก็คุยกับเพื่อนคุยกับคนสนิทใกล้ชิดคุยกับพี่น้องก็ได้นะคะ ระยะนี้ต่างฝ่ายต่างก็ช่วยกันหนุนใจเนอะมีอะไรก็คุยคุยกันปรึกษากัน แต่ก็ระวังนิดนึงบางคนก็คุยเพลินไปนิดนะ พากันไปเที่ยวเยอะไปหน่อยนะคะ ดื่มเยอะเกินไปอะไรไปก็ควบคุมดูแลเรื่องของแบบตารางเวลาตรงนี้นิดนึงอย่าทะเลถลายมากเกินนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ เรื่องของกิจการภายในบ้านครอบครัวอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินต่างๆ คุณได้ไพ่ The Fool นะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีมังกรช่วงนี้ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่บ้านสักเท่าไหร่นัก ต่อให้เป็นวันหยุดเนี้ยคุณก็ต้องออกไปนู่นมานั่นมานี่อยู่ตลอดเวลา หรืออีกนัยหนึ่งนะคะ ช่วงนี้หัวกระไดบ้านคุณจะไม่แห้งนะ จะมีคนมาเยี่ยมหา เดี๋ยวก็มีคนมานะมาเยี่ยมมาเที่ยวนะคะ บางคนก็พาลูกพาหลานพาเด็กนะคะ มาหาเราด้วยนะคะ ถึงบ้านถึงช่องแบบนี้นะ ต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะคะ King of Pentacles นะคะก็ดูเหมือนว่าช่วงนี้บุตรหลานบริวารของเรานะคะอาจจะเอาเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ยมาคุยนะคะหรือว่ามาขอความช่วยเหลือนะคะแล้วก็ระยะนี้ดูเหมือนว่าเขาอาจจำเป็นจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่อะไรสักอย่างนะคะถ้าเป็นลูกหลานก็อาจจะใช้เงินกับเรื่องของการเรียนต่อหรือว่าวางแผนในเรื่องของการแบบลงทุนในเรื่องของความรู้นะคะถ้าเป็นลูกน้องเขาก็อาจจะกำลังมีโปรเจกต์อะไรสักอย่างหรือมีไอเดียอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ทุนสูงหรือว่ามีต้นทุนที่ เขาแบกรับเองไม่ไหวอาจจะต้องแบบอยากจะมาคุยกับคุณอยากจะมาเสนองานอะไรพวกนี้แล้วก็เป็นไปได้ด้วยว่าลูกน้องคุณอาจจะไปตกลูกค้ารายใหญ่มาได้นะคะ โอเคต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะ Ten of Swords นะสิ่งที่อาจจะมาเป็นอุปสรรคขัดขวางของคุณอยู่เสมออาจจะเป็นในเรื่องของ มองว่าเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องที่ไม่คาดฝันต่างๆรวมไปจนกระทั่งถึงสุขภาพร่างกายของตัวคุณเองด้วยที่ถ้าหากว่าสมมุติว่าพอเรากำลังจะมีนัดนะจะไปคุยกับลูกค้าหรือจะมีอะไรสำคัญขึ้นมาทีมันมักจะเกิดเหตุกับร่างกายตัวเองอะทำให้เราไม่ได้ไปเช่นอาจจะท้องเสียกระทันหันนะคะหรืออยู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุนะคะมีดบาดมีดตำต้องไปโรงพยาบาลไปเย็บแผลอะไรพวกนี้กระทันหันขึ้นมานะคะขัดลาภอยู่พอสมควรนะคะเน้นๆว่าควรว่าเดือนกรกฎานี้ก็ไปทำบุญบริจาคเลือดบริจาคโลหิตอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็บริจาคให้สภากาชาดไทยเข้าไว้นะคะก็แก้เคล็ดไปป้องกันไปก่อนนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักนะคะ ภพปัตตนิแบบนี้คุณได้ไพ่เดทนะคนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเก่าคนหน้าเดิมๆคนเคยเทกันไปคนเคยเห็นหน้ากันคนในอดีตเพื่อนเก่าอะไรเก่าเนี่ยกลับมาหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะคุณอาจจะไม่รู้จักเขามาก่อนก็ได้แต่คนคนนี้เหมือนเรียกว่าข้ามภพข้ามชาติตามกันมาก็แล้วกันคือตายจากกันแล้วก็มาตายตามกันน่ะเพื่อมาเจอคุณในชาตินี้ประมาณนั้นได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะเรื่องที่ต้องระวังก็คือสุขภาพร่างกายของแฟนเรานะคะ2เรื่องของอุบัติเหตุต่างๆ3เรื่องของการงานหรือชีวิตส่วนตัวเขาอาจจะมีเรื่องเสียหายเกิดขึ้นนะคะและ4ก็คือเรื่องของสัมพันธภาพระหว่างคุณกับเขาเองนะ ใครที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรใดๆกันมานานแล้วนะช่วงเดือนกรกฎาคมมันอาจจะถึงจุดที่คุณทั้งคู่ต่างตกลงใจกันว่าต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่ได้นะคะ หรืออีกกรณีนะคะช่วงนี้คุณทั้งคู่อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องเดินทางบ่อยอะไรบ่อยนะคะไม่ค่อยได้อยู่ร่วมบ้านไม่ค่อยได้เจอหน้ากันสักเท่าไหร่ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะไพ่เดทแบบนี้นะคะคุณทั้งคู่อาจจะมาถึงจุดที่แบบคุณรู้แล้วแหละว่าคุณไม่อยากไปต่อคนคนนี้อะไรอะไรมันเข็นไม่ขึ้นอ่ะมันไม่ work จริงๆเลิกเลิกกันไปต่างคนต่างแยกย้ายไปหาคนใหม่คุยดีกว่านะคะมีโอกาสด้วยนะว่าคุณจะมีคนเก่าคนหน้าเดิมๆคนเคยเทคนเคยคุยอ่ะกลับมาด้วยไม่ต่างกับคนโสดเลยนะคะ สำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะ Ten of Pentacles นะคะชาวราศีมังกรต้องระวังสุขภาพโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของแบบบริเวณใบหน้า บริเวณลำคออาจจะมีแบบเป็นตุ่มเป็นสิวเป็นฝีเป็นอะไรสักอย่างเป็นเม็ดๆขึ้นนะคะ แต่อันนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นบนหน้าอย่างเดียวนะสำรวจตามร่างกายตัวเองด้วยนะคะนะถ้าหากว่ารู้สึกมันก็แบบเอ๊ะมันเป็นก้อนๆอะไรมันกระจายกระจายตัวแข็งๆไม่หายสักทีไปหาหมอนะคะไปตรวจให้แน่ชัดว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะคะ ใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ต้องระวังให้ดีเลยว่า10เหรียญแบบนี้มันหมายถึงเรื่องของแบบระยะที่มันกำลังฟักตัวกำลังกระจายตัวนะคะกำลังกระจายตัวกำลังแพร่เชื้อนะคะ ต่อมาไพ่ในภพสุภะนะคะKnight of Wands นะคะดูเหมือนว่าช่วงนี้เจ้านายคุณจะขยันมากเป็นพิเศษ คือขยันพุทงานให้ขยันเรียกว่าขยันสร้างไอเดีย ขยันมีนู่นมีนี่อยู่ตลอดเวลาจนบางทีคุณรู้สึกว่าคุณ service เขาไม่ทันเลยนะคะไอเดียเขาก็ฉูดมากในระยะนี้นะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรงนะคะ Page of Wands นะคะ บางคนอาจจะรับลูกน้องใหม่เข้ามาทำงาน หรือว่ามีเด็กฝึกงาน มีคนที่เราต้องดูแลต้องสั่งสอนงานให้ มองว่าเขาขยันดีนะคะ แต่ทีนี้ก็อาจจะแบบเลินเล่อหรือสะเพร่าในบางเรื่องไปบ้าง เพราะว่าเขายังไม่มีประสบการณ์เนาะก็สอนกันไปก็แล้วกันนะคะ ช่วงนี้คุณจะอยู่ไม่ค่อยเป็นที่ต้องมีการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของงานเนี่ยบ่อยครั้งนะคะ หรือว่าแบบไปทำงานออฟฟิศเดี๋ยวก็จะไม่ค่อยได้นั่งอยู่โต๊ะเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ต้องเดินไปนั่น เดี๋ยวก็ต้องมานี่นะคะนะแทบจะไม่ค่อยมีเวลาทำงานของตัวเองเท่าไหร่นัก แต่ก็ดูท่าทางคุณจะสดชื่นนะกระตือรือร้นดีกับเรื่องของการงาน อาจจะได้ ไปรับงานโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะโปรเจกต์เล็กนิดนึง แล้วก็ไปขยายใหญ่โตได้มีเฟส2เฟส3ในอนาคตแบบนี้ได้นะคะ เรื่องของโชคลาภนะคะ คุณได้ไพ่ Knight of Swords นะ โชคลาภยังไม่เห็นนะอย่าพึ่งละกัน ถ้าจะตามอะไรสักอย่างก็ยานพาหนะ ทะเบียนรถอะไรพวกนี้ยังพอได้นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ภพวินาศนะคะ Nine of Wands นะคะอาจารย์มองว่า ชาวราศีมังกรนะคะ งานคุณก็หนักนะแล้วก็สิ่งที่ควรจะทำในระยะนี้ก็คือคุณควรที่จะแบบมีเส้นของตัวเองมี boundary ที่ชัดเจนไว้บ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวใครๆเขาจะมาล้ำเส้นคุณได้ง่าย คือคิดว่าจะไม่ทำงานอะไร หรือไม่รับผิดชอบอะไรก็โยนมาให้คุณทำหมดเนี่ย บางทีอันนี้คุณเองคุณจะไม่ไหวเอาได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็อาจจะได้อยู่ดึกบ่อยครั้งนะกลับบ้านช่องไม่ค่อยได้กลับสักเท่าไหร่นะคะขนาดว่ากะว่าวันนี้เดี๋ยวจะแบบกลับรีบกลับบ้านไปทำกับข้าวให้ลูกผัวกินก็นะต้องอยู่ดึกอีกอะไรอีกนะคะ แผนอาจจะเปลี่ยนบ่อยครั้งนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะ ก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย